<Okay. S 2> มอมมกไก่ป็ดีนะว่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมันนีับมกไก่อีกคลิปที่ที่สองพ่อแม่พี่น้องที่สามที่สามบอกว่าพี่ก็ขอโทษเด้อ ก็ตุ้ดคอไผ่พ่อแม่พี่น้องพี่ที่สองคือหมกไก่พอเป็นพอเป็นเดือดเดียวคนะเดือดเส้นเส้นร้อนน้ำเดือพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเส้นร้อนเข้าเบือผงใส่ใส่เข้าเบือนี่สำหรับให้มันเหนียวนะพ่อแม่พี่น้องนิยามมากเลยคำข้าวตุ้ยผงซีอิ้อติ่งมีดีเนาะคำไปใส่กอบได้เราเห็นหัวข้าวเบือใส่ข้าวเบือประเด็ดพ่อแม่พี่น้องเผาพอท่านใส่กอบไปแล้ว เขาไมใส่ใส่ตัวบอกไม่สใส่เนาะอันนี้คือข่าเบือพี่น้องใส่ใบขี้หุ่นน้ำเลือดพวกนี้พี่นอ้องม,มันหอมมะ้วกัยที่อะไรหมดมุมกไก่มุกไก่อันนี้นะพี่นอ้องต้องข่าเบือเที่ยอะช่งชเช้านั้นป็นขาดคลายเลยพี่นอ้องเป็นเหคุกคุกขาดคลาย เอกไมเห็นไพไงัวเอส่น้อยนึ่งอ่านอ้องบวกหนึงูแม่พี่น้องใส่น้ตอกใส่หลายแซ่ลายซ่น้อยเซตน้อยเด้อบูแม่พี่น้องไดกตองส่ได้ตัวเด้อปนัวช่แล้วถาบมีตัวนี้บุเซไดู้แม่พี่น้องุกกจะิดต ส่วนนี้มันแฉดิมันหยาบอ่ะอปลาแดดใส่ก้อนพี่นอ้องปลาแดดกระกตุ่มยางดีพี่นอ้องได้โยงกันไปก่อนจับที่นี่ป่ได้เอาเกีย์ไปจับหูหมอโอ้กเกือบลูกห่ตายซ<อ>ะพี่น,อน้องเนาะนีคือปลาแดตดต๊มปลาแดดเรื่องพ่อแม่พี่นอ้องเลยต๊ะนน ตตมดะบตไม่ได้เออเบอร์แค่มาปผอได้อาม,ามันจะแค่เอได้ปบางคนสองคนก็นใช้คนว่าสองเซกพอนต่นางากไปชิม,มกไก,ก่ไปกินกี่ข่าเน็ดกันไปการกี่ขาเ็ดพี่น้องโอ้ยใช้ทุม่มเงิรัปกอานเด้อดูดัิกลอเลยคิกลอต้อ,อ,องใส่พมพี่น้อง เอาเมือช่าเราปบบวมัน้องเขาบบ่าตหนโาณคันยันยันเขาเนือกนาเลไปื้อมาหนีนนนออ่ใก,ไ,กไปไปกินแบบนั้นสานเห็ดมือได้การเห็มดหมือได้มีโอ,อก,กาสได้มีโอ,อก,กาสเห็ดกบบ่กินนะเห็ดใ่ความแน่ใจ ปกินน <ừ. S 2> ้ำกันได้พี่น้องแบบนั้นสุกความทางมาลดอะไรพี่น้องอ๋อแวมื่อจับนี่มันไข่กุ้งห่วงขนมันเป็นเกาะงงงงอยู่บนเขาเหนือเขานั่งบนเข้มบนจานก็จะเมื่อจ๊บทีนี้เป็นเขาดีเลยเจ๊บันด้ว Đi, nó. đi vào cái tên thương mại nóng cái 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 cái น้อยเข้มน้อยจางจางเราได้เข้มเราออกเราได้เข้มีตื่นได้น้ำจางน้อปวดกลางจางเกลือเด้อพ่อแม่พี่น้อปวดขอบนอกใจปวดกลางจางเกลือปวดขอบนอกใจตุวัวผมใส่ไข่น้ำบ่เฮ่ผมว่าวผใส่แก้วโบราณพื้นว่าวแล้

ามกเอาซีโมกออะไรขาซีเขดีเลยเอาไว้ต no, yeah, ้งใส่พี่น้องพราาบรให้มันติดเหลือ้มันาฉีดติดฉี่ติดปลาไปตยกดอนโพอร้านเนาะมันนองเนาะแ้วพอร้านังด้ยแหะแ้วบกใส่ เป็นยังไงปดเป็นยาปดเป็นน้อยปดไมะตอในสื่อแทงที่นพวกฝนนอนเลยไปต้องใส่เก็บไปพวกอีกเพื่อนมา ตนีไปตอต่มงมลอกอนี่เนี่ยเป็นเรื่องป็ิคัไม่ได้ซอนเลยเนาะทุกอย่างนี่ค่อก,ก,ก,ก็าจาเม็กซิโกผมว่า้มันกรจาจาอริดาแบบมานันนะไปตองไหนได้คอริดาบ่าชดกลวยครับคุณผม้ชมทุกได้กจะต้องเรียนต้องเฟ็ได้พี่น้องเป็นมาก ัะนีตันเพ็รขึ้นยังไงเดี๋ยวสิใช้ตมือดี่เคย่อป่ะเอ่อเย่เคย่าก็ได้แต่ว่าขว็ดจะไดีก่อนใจว่สี่มกหนึ่งมกอาใส่หน่อยโอ้ใจรลายนครับคุณท้าเส่ต่วกันไปสุกันยังห่อ เติมเติมเตเต้กอก็ได้คือคือผมมีไก่ไก่ไปอยู่ผิวเลยผมติมโบราณเนาะเสนใช่เนาะเสนรองบจีดีพริกอะไพี่ข่า่ามะเขือน่่าา่ะคับเตมนทีงเฮียของมิดนเนื้อ บก็มบกบบ่บปเดี๋นวกินมาแต่เมบัน่มโบมันก็เป็นกลนมันก็เป็นกลืมันจะจะละเกลือกันเป่ากระ่เกแต่สีมกพี่น้อกกก็ได้ยมงมกส้มมกิด้ กกอออุอดีได้ซีมดกับซีมือกินซีมือซีขาซาพอดีเลยไก่สอมขาโอ้ไก่แตไก่อันนี้มันแพงนะเธอนะว่าเอาเป็ดมาปุ๊บเนาะจะมาเสียไปแตงกเป็ดจสตีเอาีเอาเป็ดมาหมกจะเจอ สองมุมกั้นจะแต่ว่าจะตัวน้อยหนึ่ตงตัวละหนึ่งแล้วตัวแป๊บหนึ่ง แต่กินโมเสกขนาดขนาดเป็นมาหวานเนี่ยคุณแม่เลยเนาะกินเท่ากินก็ตายทุกเพื่อจริงจริงมาเท่าไหรก็ตายต้องสู้เกี่ยหมตัวเกี่ยแม่เนี่ยเกี่ยเก่าเอกี่ยเก่ามา ันนี <S 1> <S 1> <S <S Alright, yep. ้มันไปแจกสีนี่ะจิกสัตวมบุกไก่อันนี้นะมันกเใหม่ก็ได้เหมือนกันเลยุกไก่ไกุ่ปกะติ้ามืนันชุบไ่ิงยมันมีช่องขาดมันาใส่ช้องขาดมีแด มันจะบอลตองไข่เห่าสุขกัณฑ์นะล่ะแต่ซ้อถ่านมันน่าพนลอกตัรไก่ยังไงกันี่ะก็ชีโมกตัวนั่าหามกตัวนัชีมก อันตัวนี้ดมลงแดดกว่อแม่พี่เนาะแดดสี่โมอ่าอัาตัวน้ม่ใส่หม้อใส่เจ้ามันเป็ <m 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 ิร um> um> ูดเนี่ยมีพรอนอ่ะมาใส่ทตาอันนี้อเปเทียนหม้อแม่แต่ละพี่น้องเรียบร้อยย่างเป็นเบอร์เนาะเปิ้ลคือยางเป็นเบอร์หมกเสร็จเตาเอ้ยนี่หนึ่งใช้ซึ่งนะ มุกไก่มุกไก่มุกน้ำใหม่นะพี่น้องหนึ่งยูเตายังมีรายการได้อันนยูซิเฮดที่น้องโอเคมีรายการเยอะเยอะเมื่อนี้มีรายการเฉดไลยเรื่องเยอะโอเคนะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งน้าพี่น้องเนาะยืมกดไล์ก็แช่เดวกพี่น้องเด้อ เพื่อติดกำลังใจกันเพื่อเบื่อให้ผาดคลิปใหม่ต่อไปแล้วพี่น้องอย่ลืมดกดไลค์กดแชร์ได้ละเด้อพี่น้องลูกร้านทุกคนสบายดี